بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين วันนี้ผมก็มีเรื่องราวจากอินโดนะมาเล่าให้ฟังกัน เขาเล่าว่า มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเขาก็เติบโตมาใน ครอบครัวที่เป็นลูกหลานโต๊ะอิหมัมอ่ะ ตอนเด็กๆนะก็เรียนศาสนาแล้วก็ฮาฟิซกุรอานด้วยท่องจำอัลกุรอานได้ทั้งเล่มอ่ะ มาชาอัลลอฮ์ชีวิตดีมากเลยนะ แล้วก็เติบโตมาก็เราเรียนไป จนกระทั่งวันหนึ่งก็เรียนจบมา แต่เขาเป็นไงเขาไปทำงานในเมืองเข้าเมืองกรุงอ่ะ แล้วก็ไปทำงานที่นั่นไปแต่งงานที่นั่นมีครอบครัวอยู่ที่นั่นมีลูกๆอยู่ที่นั่น ชีวิตก็ดี แต่แล้ววันหนึ่ง เขาไปติดพนันออนไลน์ เริ่มไปเล่นพนัน แล้วก็ไปติดพนันออนไลน์ ก็เล่นไปเรื่อยๆติดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นไง เริ่มเสีย เริ่มหมดตังค์แล้ว เริ่มเอาทรัพย์สินที่มีอยู่ไปขายไปจำนำ จนกระทั่งว่าที่อยู่ที่ตัวเองอยู่ตอนนี้ไม่มีแล้ว จำนำทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว ขายหมดแล้ว เรียกว่าหมดตัว พอหมดตัวทำไงอ่ะ ก็เลยกลับบ้านเกิดเลยก็เลยพาลูกพาครอบครัวพาภรรยาเนี่ยกลับมาอยู่ต่างจังหวัดกลับมาอยู่บ้านเกิด พอมาอยู่อ่ะ ก็กลายเป็นคนเก็บตัว ไม่ออกไปไหนไม่เจอผู้คน ก็อายสิคนก็เป็นไง เป็นไงกลับมาไม่เหลือหมดเนื้อหมดตัวหรือโดนคนนินทาว่าติดการพนันออนไลน์ก็ตาม สุดท้ายเขาก็เลยหมกตัวอยู่กับบ้าน เริ่มไม่ไปละหมาด จนกระทั่งที่บ้านก็ไม่ละหมาดภรรยาบอกเขาไม่ละหมาดแล้ว ไม่เห็นละหมาดอีกแล้ว แล้วไม่พอ เริ่มเป็นคนที่มีพฤติกรรมรุนแรง เริ่มทำร้ายครอบครัวเริ่มทำร้ายลูกเมีย ไม่พอใจก็ตบตีบ้าง นี่คือความรุนแรง วันดีคืนดี ไอ้ตานี่ ไม่รู้นึกครึ้มยังไง หรือไม่อยากเจอผู้คนบ้าง ไอ้ตานี่เขาก็ไปล็อกมัสยิดเลยก็มัสยิดเป็นของตระกูลเขาอ่ะเขาควบคุมอยู่แล้วการเข้าออก เขาก็ไปล็อกประตูมัสยิดเลยไม่ให้ใครเข้า ไม่ให้ใครไปละหมาดเลย เพราะนั่น ปรากฏว่า ไปพบว่าพ่อของเขาอ่ะพ่อของชายคนเนี้ย เสียชีวิตปริศนา ไม่รู้สาเหตุ เพราะนั่นจะไปตามลูกเขาอ่ะ ไอพ่อของเขาไม่รู้เสียชีวิตตรงไหนนะ เพราะนั่นจะไปตามลูกเขา แจ้งข่าวว่าพ่อเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไปเห็นลูกชายของเขาเนี่ย แขวนคอตาย แขวนคอตายอยู่ นะครับ เพราะนั้นก็เลยไปอาบน้ำศพให้กับลูกคนนี้ก่อน ไอ้คนเนี่ยที่ฆ่าตัวตายในลูกคนเนี่ย เพราะนั่นเขาอาบน้ำศพให้นะ ปรากฏว่าพอเริ่มอาบน้ำละหมาดเริ่มล้างตัวเนี่ย ปรากฏว่า ผิวเขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำเลย ศพเขาเนี่ยทั้งดำเลย ดำเหมือนกับอะไร เหมือนกับว่าถูกไฟไหม้ แล้วก็เหม็นมาก นะครับดังนั้น ผมอยากจะฝากพวกเราทุกคนนะ วันนี้ อย่าคิดว่าวันนี้เราเป็นคนดีแล้วนะวันหน้าเราจะยังเป็นคนดีนะ เราต้อง ระวัง ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์เยอะๆให้อัลลอฮ์ปกป้องเราจากอะไรจากการกระทำบาปใหญ่ทั้งหลายปกป้องเราจากไฟนรกปกป้องเราจากอาซาบในกุโบร์ ขนาดท่านนบีเนี่ย การันตีสวรรค์อยู่แล้วนะท่านยังขอ ความคุ้มครองจากอัลลอฮ์เลยให้ปลอดภัยจากไฟนรกให้ปลอดภัยจากอาซาบในกุโบร์ ทำไมแหละ เราต้องอย่าประมาทไง อย่าคิดว่าวันนี้เราดีนะแล้วว่าวันหน้าเนี่ยเวลาอัลลอฮ์ทดสอบเราอะเวลามีบททดสอบเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เราจะยัง ผ่านมันไปได้อย่างสวยงามไหม วันนี้เรายังใช้ชีวิตดีอยู่เพราะบางทีอัลลอฮ์ยังไม่ได้ทดสอบอะไรเราเยอะเลย พอวันดีคืนดีอัลลอฮ์ทดสอบเราหนักเข้าหน่อยเป็นไง บางคนแพ้เลยนะ บางคนตัดพ้อต่อว่าอัลลอฮ์เลยบางคนเปลี่ยนศาสนาเลยบอกว่า ฉันขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วไม่เห็นช่วยเลย อะไรอย่างเงี้ย เยอะนะ ดังนั้นพวกเราทุกคนอย่าประมาทเลยนะ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เยอะๆให้เราเป็นไงให้เราผ่านบททดสอบของพระองค์ได้อย่างงดงาม ให้เรามีบั้นปลายชีวิตที่งดงาม ให้เราได้รับการคุ้มครองจากอาซาบในกุโบร์ให้เราได้รับการคุ้มครองจากไฟนรก หวังว่าพวกเราจะได้รับข้อคิดข้อเตือนใจดีๆนะสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์